เหมือน namely อะไรเงี้ย คือแสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย จะต้องเป็นข้างหลังนี่ขยายถูกไหมอย่างเช่นดอลลาร์ พาวยูโร มันคืออะไรคะน้องๆคะมันคือค่าเงินค่ะ แสดงว่าคำข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่คำว่ายกตัวอย่างเช่นมาขยายคำว่าค่าเงินคืออะไร เห็นปุ๊บรู้เลยค่ะน้องขาที่น้องรู้จักคือ currency สกุลเงิน เขาบอกว่า traveler check เช็คนักท่องเที่ยวเนี่ย in major currencies ในสกุลเงินหลักๆ อย่างเช่น เงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกา เงินพาวด์ของอังกฤษ และเงินยูโรเนี่ย ควรที่จะแลกในกรุงเทพ จะเป็นคำแนะนำนั่นเองว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยไอ้ค่าเงินหลักๆ พวกนี้ถ้าจะเอาไว้เป็นเช็คเนี่ยควรแลกในกรุงเทพนะ ไม่ยุ่งยาก ข้อหนึ่งบอก frequency แปลว่าความถี่ ความถี่คลื่นวิทยุอะไรเงี้ยไม่ใช่ exchanges แปลว่าการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่ค่าเงินค่ะ ผิด situation สถานการณ์คนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นใช้เป็น currency สกุลเงิน 31บอกว่า the government has a new energy saving campaign to solve the country's energy crisis เขาเป็น verb หมดเลยค่ะ ed นะคะ notice emerged installed launched รัฐบาลจะทำอะไร new คำหลักคือเรา campaign campaign ว่าการรณรงค์ การรณรงค์ แนวทางการรณรงค์ใหม่ แสดงว่าเป็นการเปิดตัวการเริ่มใช่ไหมคะ เวลาเราจะเริ่มทำอะไรหรือเปิดตัวอะไรเราจะใช้ launch ค่ะน้องๆค่ะ launch project launch campaign เขาบอกว่ารัฐบาลจะเปิดตัวการรณรงค์การประหยัดพลังงานใหม่ เพื่อที่จะแก้ปัญหาวิกฤตที่เกี่ยวกับพลังงานของประเทศ คืออาจจะตอนนี้แบบลิกถ่านหินลิกไนท์ใกล้จะหมดแล้วก็ควรที่จะมามีการรณรงค์ให้ลดการใช้พลังงานใหม่ขึ้น เพราะฉะนั้นตอบข้อ 4 ข้อ 1 notice แปลว่าสังเกตคนละเรื่องกันเลย emerged แปลว่าโผล่ขึ้นมา อย่างเช่นบอกว่ามีน้ำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเหมือนสิ่งแปลกปลอมโผล่ขึ้นมาอ๋อ something emerges from the sea อะไรอย่างเงี้ย something sth นะคะ emerges from the surface ก็ได้ ในผิวน้ำ sea มันง่ายไปนะคะน้องๆ install แปลว่าติดตั้ง ติดตั้ง UBC อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ มันไม่ติดตั้งการรณรงค์ไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ 32 บอก Sally used to be terribly shy, but a year abroad has completely changed her. คำหลักของเราคือ used to be เคยเป็น used to แปลว่าเคยเคยอะไรสักอย่าง บวก verb ช่องหนึ่ง แปลว่าเคย เป็นอดีตนะคะ เคยทำไม เคยอาย แต่มีคำหลักว่าอายนะ แต่ว่า abroad คือไปต่างประเทศใช่ไหม จะต้องทำอะไร เวลาคนไปต่างประเทศน้องก็รู้ว่า โอ้โห กลับมานี่เซลล์เชียก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม ข้อหนึ่ง criticized แปลว่า วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่เลย protested ประท้วง ไม่ใช่นะคะน้องๆค่ะ การไปต่างประเทศหนึ่งปีจะมาประท้วงเธอได้ไงคะ transform คือเปลี่ยนเธอไปเลยเหมือน change เธอ น่าจะถูก renounce แปลว่าประกาศเลิกยกเลิกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 บอกว่าแซลลี่เคยอายขี้อายมากๆ terribly อย่างที่พี่บอกคือ very shy แต่ไปการไปต่างประเทศมาหนึ่งปีเนี่ย เปลี่ยนเธอโดยสิ้นเชิงเลยนะ completely อย่างสมบูรณ์เลย 33 บอก For years people thought the picture was a Van Gogh. Nevertheless, in fact, it is a fake one. ถ้าเป็นพี่นะคะ พี่จะดูหลักๆคือ picture รูปมันทำไมเป็นอะไรสักอย่างของแวนโกมีประธานแล้ว มี verb was แล้วอ่ะแสดงว่ามันขยายนามใช่ไหมคะ เป็นของแวนโกอะไรสักอย่างของแวนโกเป็น adjective ขยาย เพราะวันนี้มี like right genuine credible แล้วคำนี้ค่ะน้องค่ะที่ช่วยเรา nevertheless แปลว่า however แปลว่า but แต่ว่าแสดงว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้ตรงกันข้ามกับจริง ๆ แล้วมันเป็น fake ที่น้องใช้บ่อยๆคือหุยชี fake เก่งว่ะคือเสแสร้งของปลอมนะคะ เป็นนม fake อะไรเงี้ย นมปลอมอะไรเงี้ย แสดงว่านี้ก็คือคิดว่าเป็นรูปเป็นของจริงของแวนโกจริง ๆ แต่จริงๆแล้วมัน fake แสดงว่ามันต้องการคำตรงกันข้ามค่ะ อะไรที่ตรงข้ามกับคำว่า fake คะน้องค่ะคำว่า fake คือ genuine นะคะ แปลว่าของแท้ดั้งเดิม แท้จริงหนึ่งบอก like Van Gogh คือเหมือนเหมือนของ Van Gogh right แปลว่าถูกต้องผิด credible เหมือนน้องเคยดูเรื่อง The Incredible ไหมคะ ที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ แปลว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือ impossible นั่นเอง ปากกามันใกล้ตายแล้วเดี๋ยวขอพี่เปลี่ยนมาแป๊บหนึ่งนะคะ เอาสีชมพูก็แล้วกันนะ incredible ว่าไม่น่าเชื่อ ตัด in ออก credible แปลว่าน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นก็ผิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 เขาบอกว่า for years คือเป็นเวลาหลายปีเลยนะ for บวกจำนวนใช่ไหมคะ since กับ for since บวกอะไรเอ่ย since บวกจุดเริ่มต้น จุดเริ่ม ใช้กับ verb อะไรคะน้อง tense อะไรเอ่ย present perfect ใช่ไหมคะ บอกเหตุการณ์ที่เกิดในอดีตถึงปัจจุบันใช้ since มาบอกเวลาที่เป็นจุดเริ่มต้น for บวกจำนวนเวลา มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะ คนเนี่ยคิดว่ารูปเนี่ยเป็นของแวนโกะจริงๆนึกว่าแวนโกะเป็นคนวาดจริง แต่จริงๆแล้ว in fact it's a fake one มันเป็นของปลอมค่ะ 34 บอกว่า The residents in the area of the industrial estate claimed that the smoke and smell from the factory were unpleasant and to health. เกิดอะไรไม่รู้พี่ไม่สนใจค่ะ พี่ดูอย่างเดียวคือช่องว่างที่ให้มา และสิ่งที่ช่วยพี่คืออะไรรู้ไหมคะน้องๆค่ะ คือคำว่า and ค่ะ สิ่งที่ต้องการ and เป็นคำเชื่อมที่หน้ากับหลัง and ต้องเท่ากัน ใช้กับ verb were verb to be ต้องบวก complement ซึ่งเป็น adjective ค่ะน้องค่ะ นี่ก็ต้องเป็น adjective เหมือนกัน ดูนะคะว่าเป็น adjective โอเค ถูก ดูซิว่ามันผิดยังไง มันเกี่ยวกับ resident ที่อยู่อาศัยถูกไหมคะ คนที่อยู่อาศัยก็คือชาวบ้านที่อยู่อาศัย พูดถึง smoke ควัน พูดถึง smell กลิ่น จากโรงงาน มันทำไม unpleasant มันไม่น่ารื่นรมเลย pleasant มาจาก verb to please เพราะว่ายินดี ถ้า pleasant เป็น adjective ใส่ un เข้าไปข้างหน้า ยินดี un ไม่ยินดี ข้างหลังก็ต้องไม่เป็นฝั่งลบเหมือนกัน หน้าลบหลังลบ เห็นไหมคะข้อดีของ and กลิ่นและควันไม่น่ายินดีและมันก็ต้องทำไมด้วยน่า to health กับสุขภาพ มันน่าจะไม่ดีต่อสุขภาพถูกไหมคะ อันไหนเป็น synonym ของคำว่า dangerous ไม่ดีใช่ไหมคะ อันตราย ข้อหนึ่ง infectious infectious แปลว่ามีเชื้อ infect คือว่าถ้าสมมติบอกว่า I am infected by HIV ฉันติดเชื้อ HIV ถูกเชื้อ HIV เนี่ย แพร่มา infectious adjective แปลว่าทำมีเชื้อหรือว่าทำให้เป็นโรคติดต่อ ไม่ใช่